แม่มองว่าไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันสำคัญมากยิ่งกว่าราคาน้ำมันเชื้อเพลิง ทุกบ้านต้องใช้ในยุคนี้คือไฟฟ้า ถ้าเมื่อไหร่ค่าไฟขึ้นค่าครองชีพขึ้นค่ะ ก็คิดว่าใน ระยะสั้นและระยะยาวมันจะช่วยประหยัดค่าไฟนะคะ อันนี้เป็นเหตุผลอันแรกเลย แล้วก็เหตุผลอีกอันหนึ่งก็คิดว่าในโลกยุคใหม่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโลกร้อนนะคะ เราเป็นประเทศที่มีแสงแดดเยอะมากนะคะ เราก็ควรจะเอาแสงแดดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่ว่าอยากจะติดมานานแล้วตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วอะนะแต่ว่าเหมือนกับมันไม่ค่อยได้รับการพูดถึงหรือสนับสนุนเท่าที่ควรนะคะ ค่าติดตั้งมันยังแพงอยู่ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากการติดตั้งมันยังไม่มากพอนะ เราก็เลยลังเลอยู่ จนกระทั่งเพื่อนสนิทเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าที่บ้านเขาก็ติดตั้งนะคะ แล้วเขาก็แนะนำบริษัทให้ เขาก็ยกตัวอย่างว่าลูกเขาที่อเมริกาเนี่ยบ้านหลังใหญ่เบิ่มเลยนะ ค่าไฟเดือนหนึ่งก็หลายร้อยเหรียญ แต่พอติดตั้งแล้วเนี่ยจ่ายค่าไฟเหลือห้าเหรียญ <laughs> ประกอบกับเรารู้จากเพื่อนนั้นพอเพื่อนแนะนำว่าเป็นเป็นเจ้าที่เขารู้จักเราก็เลยไว้วางใจค่ะ ลดได้มากพอสมควรค่ะ คือเมื่อก่อนติดเนี่ยค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท คือไอ้ตัวที่กินไฟมากเนี่ยมันคือแอร์ เพราะว่าแอร์ที่บ้านเนี่ยมันเป็นแอร์รุ่นโรตารี่นะ ซึ่งมันมันกินไฟนะคะ แล้วก็ห้องมันใหญ่ก็ติดแอร์ พื้นที่มันกว้างก็ บี ที ยู เยอะนะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็มาก ตู้เย็นประมาณห้าตัว มันก็มีบ้านบริวารอีกสองหลัง บ้านเราเป็นบ้านหลัก เพราะนั้นบ้านบริวารเขาก็มีมีแอร์ มีตู้เย็น แต่ไม่ได้เปิดพร้อมกันนะ แต่กลางคืนนี่ก็จะเปิดเยอะ เพราะว่าทุกคนต้องเปิดในห้องนอนตัวเอง แล้วก็พอติดตั้งไปแล้วก็เหลือสักประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ก็ก็พอใจ คือตอนแรกอ่ะคิดว่ามันจะลดแค่สี่ห้าร้อยอะไรเงี้ย พอมีคนบอกว่าลดได้นิดเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าพอดูจากบิลน่ะมันก็โอเคอ่ะ มันก็ลดลงได้ได้พอสมควร แต่ถ้าลดได้มากกว่านี้ก็ยิ่งดี <laughs> เป็นคนที่มีเซนส์เรื่องของการประหยัดไฟมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะใช้พลังงานที่มันไม่สร้างมลภาวะให้โลกร้อนก็สนับสนุน เราอยากเห็นมากเลย คืออยากเห็นรัฐบาลเนี่ยให้การสนับสนุนอย่างจริงจังสักที อาจจะซับซิไดซ์เลย ใครจะติดโซลาร์เซลล์ก็เอาใบเสร็จมาแล้วก็เบิกได้ครัวเรือนละ ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย มันจะจูงใจเยอะ มันก็ยังกระตุ้นให้คนเออเกิดความคิด คืออยากอยากเห็นตรงนี้มากว่าคุณต้องลดค่าติดตั้งลงมาแล้วก็ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะทำยังไงให้เราสามารถขายไฟคืนการไฟฟ้าได้มากขึ้น ลองคิดกลับกันว่าถ้ารัฐบาลส่งเสริมให้คนติดโซลาร์เซลล์เยอะๆ แล้วให้คนขายโซลาร์เซลล์กลับคืนไปที่ไฟฟ้าฝ่ายผลิตไฟฟ้านครหลวงอย่างเงี้ย แล้วอีกอันหนึ่งที่รัฐบาลต้องส่งเสริมมากๆ คือต้องส่งเสริมการค้นคว้าวิจัยเพื่อผลิตแบตเตอรี่ที่มันจะเก็บไฟได้ ถ้าเราเก็บไฟกลางวันได้เอาไปใช้กลางคืนอีกนะ โอ้โห แล้วราคาถูกนะ แบตถูกอายุอย่างน้อยก็สักสิบปีอย่างเงี้ยมันก็จะดีมาก คือแม่มองว่าไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันสำคัญมากยิ่งกว่าราคาน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าเมื่อไหร่ค่าไฟขึ้นค่าครองชีพขึ้นค่ะค่าไฟสำคัญที่สุดมันเป็นต้นทุนทั้งของภาคอุตสาหกรรมและเป็นต้นทุนของครัวเรือน อย่างแม่เนี่ยเกษียณอายุแล้วแม่ไม่ได้ไปไหนนะอยู่บ้าน หรือไม่ไปก็บ้านอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเราก็ใช้รถไฟฟ้า เราก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำมันเบนซินโอเคดีเซลอาจจะยังจำเป็นสำหรับการขนส่งสำหรับอุตสาหกรรมนะแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกบ้านต้องใช้ในยุคนี้คือไฟฟ้า ที่คุยกับเพื่อนหลายคนนะคะก็ยังมีความเข้าใจผิดเหมือนที่ตัวเองเข้าใจผิด คือคิดว่าระยะคืนทุนมันนาน หลายคนเลยคิดว่าเอ้ยไม่คุ้ม จริงๆ ห้าหก ปีก็คืนทุน แต่อายุการใช้งานของตัวแผงโซล่าเนี่ยมันนาน อยากแนะนำให้เพื่อนๆติด